คลังชี้คนลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน กลุ่มสีเทาส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบถึงบ้าน สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ คลังเผยกระบวนการตรวจสอบคนลงทะเบียน www.เราไม่ทิ้งกัน.com กลุ่มที่ยังคลุมเครือเป็นสีเทาส่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบถึงบ้าน รายงานข่าวจากกระทรวงการคลังก็ได้เปิดเผยว่า ขณะนี้มีผู้มาลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท เป็นเวลา 3 เดือน ผ่าน www.เราไม่ทิ้งกัน.com ยอดล่าสุดอยู่ที่ประมาณ 23 ล้านราย โดยกระทรวงการคลังจะเร่งตรวจสอบข้อมูลเพื่อส่ง SMS แจ้งผลผ่านทางโทรศัพท์มือถือที่ได้ลงทะเบียนไว้ว่าผ่านเกณฑ์หรือไม่ โดยอย่างเร็วที่สุดภายใน 7 วัน ทั้งนี้กระทรวงการคลังแจ้งว่าผู้ที่จะได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแน่นอน มีอยู่ 4 อาชีพ ก็คือ มัคคุเทศก์ คนขับรถแท็กซี่ ผู้ค้าสลาก และวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง ส่วนอาชีพอื่นๆ อยู่ระหว่างการตรวจสอบและคัดกรอง ซึ่งจะมีการเผยแพร่ต่อไป ขณะที่กลุ่มอาชีพที่จะไม่ได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาท คือผู้ได้รับผลกระทบจนทำให้ต้องทำงานที่บ้าน แต่เงินเดือนยังได้ครบ กลุ่มที่ยังทำงานแต่ยังได้รับเงินเดือนครบเหมือนเดิม กลุ่มที่ตกงานมาเป็นปีหรือตกงานมานานก็จะไม่มีสิทธิ์ รวมถึงกลุ่มที่ทำงานในร้านค้าที่ปิดมาก่อนในช่วงที่มีการระบาดของโควิด ก็จะไม่ได้รับเงินช่วยเหลือ นายอุตตมะสาวนายน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังกล่าวว่า ยืนยันว่ากระทรวงการคลังจะเร่งกระบวนการตรวจสอบข้อมูลของผู้ที่ลงทะเบียนอย่างเร็วที่สุดตามที่ได้กำหนดไว้คือ 7 วันทำการ และจะส่งเงินให้ถึงมือผู้เดือดร้อนที่ผ่านเกณฑ์โดยเร็วที่สุดสำหรับกรณีที่มีผู้มาลงทะเบียนบางรายมีความคลาดเคลื่อนในข้อมูลในการลงทะเบียน โดยจะมีการส่งเจ้าหน้าที่ลงพื้นที่เพื่อติดตามข้อเท็จจริงหรือไม่นั้นสำนักงานเศรษฐกิจการคลังจะเป็นผู้ดำเนินการเรื่องนี้ วิธีการคัดกรองผู้ได้รับเงินเยียวยา โดยนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลัง กล่าวถึงกระบวนการตรวจสอบว่า ความยากคือเอาคนที่ไม่ใช่ออกจาก 23 ล้านคนให้มากที่สุด การคัดกรองจะแบ่งเป็น 3 กลุ่ม 3 สีดังนี้ สีเขียวก็คือได้ชัดเจนแน่นอน สีแดงไม่ผ่านแน่ๆ เช่น อายุไม่ถึง 18 ปี อยู่ในประกันสังคมมาตรา 13 และสีเทาๆยังไม่รู้จะเขียวหรือจะแดงจะมีขั้นตอนสื่อสารไปถึงตัวเช่นค้าขายจะให้ส่งรูปภาพหน้าร้านมาว่าค้าขายจริงหรือไม่ถ้าดูแล้วผ่านจะกลายเป็นสีเขียวแต่ถ้ายังไม่กระจ่างอีกจะส่งเจ้าหน้าที่ไปดูและใช้เวลารวดเร็วที่สุด โดยกระจายเจ้าหน้าที่กระทรวงการคลังลงไปเช็คให้อีกทางหนึ่งและอีกทางจะส่งข้อมูลให้ไปรษณีย์ช่วยตรวจสอบด้วยอีกทางและจะกลั่นกรองนายลวรณกล่าวนะคะ